มาแล้วมาแล้วเย้
เปิดตกก็เที่ย
เจ๊เจ๊บันเจี๊ยบบันเจี๊ยบบันเจี๊ยบ
ให้ quest มีให้ผีเหยียบเกลือ
ใช่เหรอ
ให้ผีตอนผีล่าแล้วให้ผีโดนไม้กางเขน
โอ้โห
ต้องมีคน
พี่
สักคนหนึ่ง
ยากเกินยากเกินยากเกินกูไม่ทำกู
โดนโดน ghost event
ไม่ทำกูไม่ทำกูไม่ทำยากเกินยากเกิน
สัตว์ไรสัตว์ไร
มีไม้กางเขนด้วยวะไหนไม้กางเขนเอามาเนี่ย
เอามาปะเนี่ย
<laughs> ไหนไม้กางเขนอะ
เหมือน
เอากูซื้ออ๋อ
เหมือนมันจะไม่มีเลย
กูซื้อมาแต่กูไม่ได้แอด
เอามึงตายไอ้เหี้ย
<laughs> เย้
เอาเอา spirit box ไปคนหนึ่งดิ
ไหนอะไหนอะไหนคือไม่ได้บล็อกอะ
เออ ไอ้ที่
ไอไอที่เหมือนวิทยุอ่ะส้มๆอ่ะ
วิทยุอ่ะ เฮ้ยเอาไปเอาไปให้ใ
อ่าถือไงอะกดกดอะไรถืออะ
ไม่ไม่กดกด E กด E เก็บ
ครใครปากแซบสุดใครใครปากแซบสุดเอาเอาไปเลยถือไปเลย
ไม่ไม่ไปถือ
กดอะไรถือกดดี
กูถือเกลือไป
กูกูกูถือ อี เอ็ม เอส เพื่อน
กูถือเกลือ
ถือ อี เอ็ม เอส ไอ้เหี้ยไม่มีใครใครตั้งกล้องอ่ะ
ไอ้ฉาย
มีกล้องวิดีโอเนี่ยเอาไปด้วยไหม
มันจะเป็นอะ
มันถือเรื่องอะไรอีกอย่างวะ
ตั้งไม่เป็นอ่ะ แต่กูตั้งไม่เป็นอ่ะ
อะไรกล้องวิดีโอเนี่ยเหรอ
เออ
ไม่มันต้องอันนี้มึงมันต้องสื่อมันมันใช้ของสองอย่างอ่ะ ก็คือมึงต้องถือเนี่ยไปด้วยเดี๋ยวแป๊บนึง
กล้องกับไอ้นี่ทุกคู่กันแล้วก็ตั้งไว้
เออ ได้นี่แล้วก็หยิบ อะแชะ ถือไปซะอีดอก
เอาเอาขาตั้งไปคนหนึ่งดิกูเอากล้องไปด้วย
แอบ แอบอยู่ในรถไม่จบอะเอาอะไรนะเอาเอาอะไรนะเกลือ
เออ ขาตั้งกล้องไอ้ก้าถือไปแล้วเนี่ย
เอากูถือไปละ
เย้
yes ช่วง
ยังไม่ได้เริ่มเชียร์เลยกลัวแล้ว
ล่าท้าผี เอากุญแจมายังเพื่อน
เออ
ไอ้เหี้ยนี่ลืมลืมเฉย น้องไอ้เหี้ยเราจะเข้าบ้านไงอะ
จะหยิบไงอะกดกดอะไรอะ
เอาไปยัง กด E
กด E กด E กด E
โอเค
เย้
yes มาแล้วครับ
แล้วเล่นแล้วเล่นตอนตีหนึ่ง
ช่วง
ไปไหนกูปิดไฟเลยตีสองอะ
เย้
yes หมดที่อะไรอะหมดที่อะไรอะไนท์แมร์
เย้ intermediate intermediate ได้แม่เขาไม่ได้เล่นหรอกไอ้เหี้ยเล่นหน่อยเล่นหน่อยเอ้ยไปเปิดเปิดไฟก่อนไหมหาที่สับไฟ
เออ อยู่ห้องไอ้นี่ปะ ห้องใต้ดิน
ก็คือตัวอะไร
อยู่โรงรถปะ
กูวางกล้องไว้ก่อน
เอ้ยอยู่ห้องใต้ดินว่ะอยู่ห้องใต้ดินว่ะใต้ดินห้องใต้ดิน
ห้องใต้ดินห้องใต้ดินห้องใต้ดิน
อยู่นี่อยู่นี่พวกมึงไปไหนกัน
ดีเฮีย มาดีเฮีย
เฮ้ย
เฮ้ยเสียงเฮียอะไรอ่ะอ๋อไม้ลั่นไอ้สัตว์
มีเหี้ยอะไรอ่ะ
นึกว่ากูตกใจมากมั้ง
อ่าเปิดเลยเปิดเลยมีสวิตช์ไฟไหมเปิดดิเปิดดิ
เย็ด เย็ดเปิดเลยเปิดเลย
กระจอกเกินกระจอกเกิน
จริงนี่ไม่ได้กลัวไม่ได้
เย็ดแล้ว เย็ดแล้วเสียงทำเหมือนน่ากลัวมากมั้ง
แล้วยังกูเปิดหาพ่อมึงไงไอ้เหี้ย ต้องหาเอ้ยมีใครเอาที่วัดอุณหภูมิมาปะ
เหี้ย
ไม่ได้เอามาเลยเพื่อน กูเอา
อ้าว
อี เอ็ม เอส มาตอนนี้อ่ะ
ตั้ง
โอ้เข้า
กูอ่ะ
กล้องยัง
ตู้ไงเข้าตู้ไง
อ่ะกูวางไว้ก่อน อ่ะหรือหรือมึงจะไปเอา
วางกล้องไงอ่ะ
ฮะ
วางขาก่อนแล้วก็วางกล่อง
วางไงอ่ะ
อะไรวางกล้องก็กดไอ้นี่ไง
วางวางไงอ่ะ
F ไง
F
ให้ให้มันให้มันขึ้นรูปก่อนอ่ะให้รูปรูปร่างอ่ะแล้วมึงก็กด F
F F
ไม่กล้องมันติดอยู่ไอ้เหี้ยเออ
อ๋อ เอาเหรอเอามีมีสองอันเหรอ
ได้ยัง ใช่ปะ
กดเปิดยังไงอะ
นี่มันมีสองอันปะ
เอามีอันเล็ก
เออ มึงไม่เอาขาตั้งมาอีกอันหนึ่งอ่ะมันจะติดได้ไง
กูทำอะไรเนี่ย
เหี้ยแล้วมันกดไม่ติดไอสัตว์ เฮ้ยเฮ้ย
เหี้ย
เป็นเหี้ยอะไร
กูเหี้ยเหี้ยเลย
ไม่มี เฮ้ยแต่ห้องนี้ประตูมันเปิดอ่ะมานี่ดิ
เฮ้ย ไอ้เหี้ยกูเหมือนกูเจอของดีไอสัตว์กระจกกระจกผี มันมันจะส่องเห็นผีได้มันจะส่องเห็นผีได้แต่
เล่นไงอ่ะ
ไอ้ไม้ถือดิ
แต่อย่าส่องนาน
เล่นไงอ่ะ
ไม้ถือดิ
ถึงไงอ่ะถึงไงอ่ะ
แต่แต่แต่อย่าส่องนานเออให้ให้มาให้มาดิ
อย่าเพิ่ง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 เฮ้ยใช่หาพ่อมึง
เฮ้ยระวังระวังออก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 
ว่าไงว่าไงว่าไงไป
ออก ออกกด E กด E ป่ะกด E กด F ไม่ตอนนี้ดูอยู่อ่ะ
F C ไม่ไม่ไม่ได้ดูเมื่อกี้มันอยู่ไหนอะ
ล
เห็นเห็นปะ
ลงกระจกมันแตกนะ
เดี๋ยวนะไหนนะกูดูดิ
เห็นตัวมันปะ
ไอ้เหี้ยแล้วกดไม่ได้วะ
เห็นตัวมันปะ
ไอ้เหี้ยมันอยู่ตรงไหนวะอยู่มันอยู่แถวม่าน
ก็ใช้
ห้องครัวห้องครัว
ตรงเนี้ยเนี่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 ยมัน นี่นี่มันอยู่มันอยู่ห้องนี้ปะ
วาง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 
ไอ้เหี้ย
ใช่เหรอห้องนี้เหรอ
กูหลอน เนี่ยมันเห็นเหมือนมุมตรงเนี้ย เดี๋ยวกูดองไอ้นี่ดิ อี เอ็ม เอส ใช่ปะวะกูเห็นเป็นม่านอะ
มันหยิบยังไงนะพี่
อ่า
หยิบกด E กด E
อ่ะกูตั้งไว้อย่างงี้นะแล้วมันเปิดยังอ่ะ
กดกด E แล้วกดคลิกขวา
มันเปิดยังวะ เฮ้ยเสียง เสียงอะไรอ่ะ
ห้องครัวพี่ห้องครัว
ไม่ก็ห้องนี้ว่ะห้องหน้าบ้านปะ
ห้องนี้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 
ตั้งกล้องดิไอ้ตั้งยัง เอาไปตั้งตั้งทางเดินนี้ก็ได้
เนี่ยมันเป็นห้องที่แบบดูในกระจกแล้วห้องที่มีผ้าม่านอ่ะ
กู
มันก็มีกระจก
แล้วพี่การเปิดกล้องไหนพี่
ฮะ
มันเหยียบเกลือมีใครเอากล้องมาปะมันเหยียบเกลือมันเหยียบเกลือ
ไหน
มันเหยียบเกลือมีใครเอากล้องมาปะ
อ๋อเอ้า นี่ไงเปิดอยู่
ไม่ไม่ถึงกล้องถ่ายรูปอ่ะ
ไม่ได้เอามาเลยเดี๋ยวแป๊บนึง
อ๋อเดี๋ยวกูไปเอามา
เดี๋ยวไปเอาละ
เออไปเอามาดิ
ไปเอามาแป๊บนึง
ไม่เท่าไหร่เลย
เอาวะ เย้จะไม่โผล่ไงไอ้เหี้ย็
เย็ดไม่เท่าไหร่เย ดใจเขาสู้เลยน้องกูเฮ้ยแต่ดีแล้วดีแล้ว
ไอ้ที่ไม้ถือ ไอ้ที่ไม้ถือ spirit box ปะ
ค่าสติกูเหลือสี่สิบ
เฮ้ยมีเอาเอา ghost writing ไปด้วยแล้วกัน เอาเทียนไปด้วยไหมเผื่อมันเป่าเทียน
ก็ได้นะมีมีสมุดวะเอาเอาสมุดมาวางแม่งด้วยนะ
เอาสมุดเอามาแล้วสมุดเอามาแล้ว
ตอนไอไอเกลือเหยียบเกลือนี่มันต้องอะไรวะ
เอากล้องไปยังพี่
กล้องเหรอกล้องเอามาถ่ายไง
เหยียบเกลือ ก็เอามาแล้วเอามาแล้ว
เอาเอาไปยังเอาไปเลยปะ
ไอเหยียบเกลือนี่มันเป็นเป็นอะไรนะเป็น
เอามาแล้วเอามาแล้ว
spirit box เหรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่เป็นหลักฐานเฉยๆได้ตังค์
เอ้ยไม่ใช่ดิ อ๋อเออวะ
กดกดใช้ยังไงอ่ะเอฟบอกดี
ไหน
เอาไม่ใช่
กล้องถ่ายรูปเหรอกล้องถ่าย
กดเปิดไงอ่ะ
กดคลิกไงกด
รูปเหรอเพื่อน
ไม่ไม่หนังสืออ่ะ
หนังสืออ๋อกด มึง กด F ก่อนกด F แล้วก็วาง
ไม่ได้เลย
ใช่ปะไหนดูดิ ไหนมึงถือหนังสือมาจริงปะเนี่ย
เนี่ยเนี่ยอยู่เนี่ยเฮ้ยอย่าดูเยอะดิไอ้เหี้ย
อยู่ห้องครัวเจ้าผมห้องครัวร้อยเปอร์เซ็นต์
เนี่ย เนี่ยหนังสืออยู่อยู่เฮ้ย
เฮ้ยสองสองเอง
เนี่ยเปิดไงอ่ะต้องวางก่อนปะเกี่ยวไหม
เอ่อ
ไม่เกี่ยว
ไหนไหนไหนกูลองดิ
ฮะ ฮะ ฮะ
อ๋อต้องวางกด
ดูรูป
E เอ้ยกด F กด F
มันเดินอยู่พี่มันเดินอยู่
ถ่าย
ให้มันเป็นรูปไอ้นี่
ทำไมรูปไม่ได้ตังค์วะ
เหมือนเหมือนวางกล้องอะสมุดอะ
อ่ามันชื่อว่า อะไรอ่ะชาน
เปิดเปิดยังไงพี่กะ
ชาเนลมาร์ช
ฮะ
สปิริตบ็อกดิ
มันต้องเปิดยังไง
ไอ้นี่ มันมันมันวางเหมือนกล้องอะกดกด F แล้วสมุด
มันจะเป็นหรือบอกโยนได้ละ
แค่เอา spirit box มา
โยนให้ละ ข้างหน้าพี่กะ
แค่เอา spirit box มามั่ง
โยนให้แล้วอยู่นะพี่กะ
อ่า
ใครพูดอ่ะ
แล้วปิดไฟปิดไฟทำไมอ่ะ
เอ่อ give me a sign
ยังไม่ได้เปิดยังไม่ได้เปิดเปิดแล้วเปิดแล้วเปิด แล้ว
give give me a sign <laughs>
Do something
ผีผีแม่งผีแม่งชอบไอ้นี่ปะวะชอบให้ปิดไฟวะ
Charles Chane
เฮ้ย
เฮ้ย
แม่มึง
โพโพ
อ๋อมันโผล่มันโผล่ event event กดอีเวนต์เฉยๆ
ฮะ โอดีเวน
ไอ้ตู้
give give me a sign
เฮีย
แอบไงวะ
give me a sign เฮ้ยเชี่ยประตูเปิดประตูเปิดใครเห็นวะทุกคน
Do something
ไม่เห็น
ไม่เห็น
เฮ้ย
พี่
นึกออก
เชี่ยแล้วโหลดผีควยเลยอะ
ไม่เห็นไม่เห็นอะไรกันอ่ะ
โหลดผีอะไรวะ
แอบตู้ยังไงตู้แอบยังไง
น่ากลัวน่ากลัวน่ากลัว
แอบตู้
ตู้แอบไงพี่บอกก่อนดิ
แอบตู้มันก็
ก็เปิดออกมาแล้วก็ปิด
ก็ก็เปิดอะเออ
เปิดไงอ่ะ
ก็เปิดคลิกคลิกซ้ายคลิกซ้ายเออ
เฮ้ย
คลิกซ้าย
กูอยู่นี่เลยพี่
เรา เราไม่ได้เอาไม้กางเขนมาเฮีย
เออเอาไม้กางเขนมาก่อนดิเพื่อน
เราไม่มีไง
ไม่ได้เอามาไม่ได้เอามาเลยอ่ะในรถก็ไม่มี
ลืมไม่ได้เอามา
อ๋อเออว่ะไอ้เหี้ย แต่ถ้าตายก็ของของตกอะแค่นั้นเอง
อยู่ไหนน่ะ
แล้วจุดจุดเทียนยังไงวะ
เดี๋ยว ดูดูค่านี่ก่อน ยึดแม่แล้วค่า sanity กูต่ำมากกูขอโดบแค่นั้นเอง
ไอ้พิมพ์เหลือเยอะวะ
นี่จุดเทียนหอมเพื่อนไป
นี่แล้วก็ก็เยอะ
ได้เวลาลุยเอาแล้วใครเก็บเทียนหอมกูไป
ไหน
ไม่มีอ่ะ
ไอไอไม้เหี้ยนี่ช่วยเหี้ยอะไรวะ
เอาใครเก็บไปไอ้ไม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 ่เก็บ
ไม่มี
เอากู
ไม่มาไม่มีในมือไม่มี
เอาเอามาที่เอามาที่เอามาที่วาง
ไหนดูกล้องนี้เหี้ย
ไอ้ไม้ไม่ไม่เทียน
เอา ของกูเตรียมตัวเหรอ อ๋อมันไหม้แล้ว
yes
อ๋อ
เข้าเข้าบ้าน
แม่
กล้อง
ไปใหม่ไหม
กล้องต้องเปิดในต้องเปิดดูในคอมอย่างเดียวเหรอ
ใช่ใช่ใช่มันต้องดูในคอม
ใช่ใช่ เราไปข้างในดีกว่าเราเหลืออะไรอ่ะเราไม่มี quest อันนั้นอ่ะ เราหากระดูกไหม
เมื่อกี้นี้ เมื่อกี้นี้อะไรวะ คือ
เราเราไม่ได้เอาอุณหภูมิมาด้วยอะ
fingerprint เออไอ้เหี้ย
เยี่ยมมาก
ไม่ได้เอาอุณหภูมิมันต้องดูจาก ปากอันนี้ว่ามันจะพ่นมาป่ะ ตอนนี้ได้หลักฐานอะไรเนี่ยแค่เกลือ
เหี้ย
เกลือเขานับเขานับว่าเป็นไอ้นี่เฉยๆใช่ไหม
แล้วสมุดอ่ะสมุดใช้ไม่ได้อะ
Give me a sign Where are you
เฮ้ยเดี๋ยวพึ่งเดี๋ยวเพื่อน กูกำลังเล่นเลย เฮ้ย
แห่เฉยเฮ้ยแห่
สัตว์
ถ่ายรูปถ่ายรูปทันปะ
ไอ้แห่นี่มันอะไรวะไอ้เหี้ย
ไม่ทัน เฮ้ยกูจุดควันกูจุดควัน
มันเขียนปะ
Do something Charles Mars Hello
อ๋อแล้วใครเอาสมุดไปไหนอะ
นี่
วาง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 
วางวางดิ
กดกดอะไรวางนะ
ให้กูเอากล้องมาก่อน
ให้ให้ให้มันขึ้นรูปร่างก่อนแล้วก็กด F มองมองที่พื้นอะ
วางแล้วกด F F แล้ว F ไม่ได้อะ
เฮ้ยต้องได้ดิ
กด G ให้อะ
ไหนดูดิกด G มันทิ้ง
มันต้องกดอะไรก่อนป่ะ
นี่มันต้องกด F เนี่ยก็มองมองให้มันแบบเป็นเป็นรูปร่างขาวๆแบบร่าง
มันไม่ต้องเปิดเหรอ
ได้ มันเปิดให้เอง เอ้ย Ghost why something here
Do something เรียกชื่อมันดิเรียกชื่อมัน
why something a book ชื่อเฮียอะไรอ่ะผีผีชื่อเฮียอะไรอ่ะ
You writing ไม่รู้ว่าชื่อมันอ่านยากอะ
ว่ากูทำอะไรเนี่ย
Charles
ไหนกูดูดิ
น่าจะชื่อ Charles
ใช่เหรอวะ
ชาวเซอร์เวียหรือเปล่า
Hello
ชื่อสั้นๆแค่นั้นเหรอ
Charles Charles Hello
เย็ด fuck you เช้า
เอ่อ
ต้องบอก งี้เฮีย
give us a sign
ไอ้เฮียชื่อเฮียอะไรเนี่ย แชนเชน
มันจะเป็นชาวมากกว่า
แชน ไม่ชาวไม่เชิงชาวเลยไอ้เฮีย
เชนอะ ชานี่
มันเออชานี่ปะวะชานี่แมชชานี่มาช
เฮีย
มาชปะ เรียกแม่งไอ้เฮียชานี่แมช
ที่ไหนกันเนี่ย
นอกกล้อง
อยู่อยู่ข้างนอกมาอ่านอันนี้เฉย
อ้าวแล้วกูอยู่ข้างในคนเดียวเลยนะ
<laughs>
เฮ้ยเรามี ยู วี ป่ะเราเอา ยู วี มาป่ะ
Hey where are you ชาเน่มาช
มันกูมันเราจะไม่ได้เอาของมาเต็มเลยนะพูดถึงนะ
ใช่ดิ
เออใช่ค่ะหลายอย่างมากพี่
ไม่มีเหี้ยอะไรเลย
ข่าวมันดูยากเนี่ย เราหลักฐาน
มันตอบป่ะ Spirit Box ไม่ตอบป่ะ อีเอ็ม
ใช่
เอส อ่ะ อี เอ็ม เอสไม่รู้
อี เอ็ม เอส
Freezing เอ้ยเดี๋ยวดู
แล้วไอ้อันนี้คืออะไรอ่ะ
กดออฟก่อน
ไอ้ลำโพงดำๆเนี่ย
ระวังวางได้เหี้ยมากกล้องอะเอาจริงปะ จากใจกู
เออ
คือ
จากใจหนอง
วาง
เขากู
ประดก
ได้เหี้ยมากจากใจกู
จากใจหนองประดกลาปช่อน
วางดีๆดิจะดู ghost orb
ไอ้เหี้ย
วางกล้องให้ดีดิให้มันหันเข้าครัวไอ้กล้องอันเนี้ย
ไหน
แบบให้หันเข้าครัวตรงๆอ่ะ เออหันแบบตั้งตรงนี้ก็ได้ตั้งตรงนี้ก็ได้
ยีด
เย
เหี้ยปรากฏการเดือดธรรมชาติกับทุกคน
้
หันเข้าครัวตรงๆไหน
ตั้งตรงนี้กล้าตั้งตรงนี้ก็ได้ ตั้งตรงนี้ดีกว่าตั้งตรงนี้ดีกว่าไอ้ตรงเนี้ย
อ่าตรงนี้
แล้วฉายเข้าไปข้างในแล้วปิดไฟจะได้ดู
ยีด
ghost orb
อ่ะ อันนี้นะ ดูกดออฟกัน
ชาเน่ do something
เฮ้ย
Q
กี่ขีดวะ
Q R
คิวแม่มา เอ้ย
Q my friend
คิวเอ่อ พีปังปิ้งคิวพีปังปิ้ง <laughs>
<laughs>
เหี้ยแล้วออกมาหมดไอ้สัส มาดูดิ
กลัว
ดูค่า sanity ดิ
ไม่ ไม่เห็นนะ ghost orb ไม่มีอ่ะ
ไอ้เหี้ยแล้วค่า sanity น้องชายกูโคตรต่ำ
เลย
ghost orb ไม่มีว่ะเฮีย
แล้วทำยังไง
มึงดูดิ กินยากินยากินยา
fingerprint เราก็เช็คไม่ได้ freezing freezing ไม่มี freezing ตัด
มามากินมากินเออกินไปเลย
spirit box อะ spirit box ตัด writing ตัด
บริดบล็อก มันยังไม่พูด เฮ้ยมันต้องรอก่อนนี่เหี้ย
ตัว writing รอก็ได้ spirit box อะ
จะเป็นเรนบล็อกกูว่า
แต่ freezing ไม่มีใช่ปะ freezing ไม่มี
facing
เออไอ้ไอ้ที่ผมถือนี่คืออะไรอ่ะตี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 อ่ะ
ไหน
ตีตีไหน
โอ้โอ้แล้วโหลดผีเหี้ยอะไรเยอะแยะเนี่ยไอสัตว์
กูก็ไม่รู้เหมือนกันมันคืออะไร
เนี่ยวะ
มันจะดังตีตีตีด้วยนะเดินเข้าไปใกล้มันจะเปลี่ยนสีเรื่อยจนแดงวะกูลองวิ่งใส่ไหม
แล้วนี่คืออะไร
อ๋อ อี เอ็ม เอส เลยไอที่วัดวัดว่าผีมันอยู่แถวนั้นหรือเปล่า
รอ
ใช่อ่ะมันหน้าตาแบบนี้เหรอวะ
ใช่ไม่ใช่เหรอ
แล้วในมือกูคืออะไร
ไหน กล้องเปล่า
ไม่ใช่
ไหนเหี้ยอะไรวะ
เหมือนลำโพงอะไรให้อย่าง
อ๋อไอที่ ก็ลำโพงไว้พูดไง
ฮัลโหล เออ
เอ่อ
Where are you
Shane Marsh why something here
ใช้ไงอะที่ขวา
ใช่เพื่อนแต่ระวังไอ้เหี้ย
อยู่ห้องครัวเหมือนเดิมไอ้เหี้ยมันอยู่ห้องครัวเหมือนเดิม
ใช่ไหม
เนี่ยมันอยู่ห้องครัวเนี่ยมันเดินอยู่อย่างเนี้ย
Hey where are you
อยู่ตรงเนี้ยมันอยู่ตรงเนี้ยเพื่อน
Shane Marsh why something here Give us a sign
ยองอาเซโย
안녕하세요
ยองอาเซโย
君の虜になってしまうボキスト
เอ้ยหน้าผมอ่ะอยู่เนี่ย
เออกี่ขึ้นขึ้นขึ้นห้าปะไม่ไม่ห้ามั้ง
ตรงเนี้ย ไม่
ถ้าห้าแม่งดังกว่านี้
สาม
เออ
ไหนไหนมาดูหน่อย
ถ้าห้ามันดังกว่านี้เฮีย
ไหนวะ
ดอกไหนอ่ะดอกไหนละ
ตัวไหนอะไหนวะ
ลองปิดไฟเนี่ยอยู่ข้างหลังเนี่ยลองปิดไฟทุกคนเดินหานี่เนี่ย แล้วลองปิดไฟทุกคนนะแล้วไอ้นี่ดู
อ๋อเฮียผิด
เฮ้ย เปิดแก
เฮ้ย
ไอ้สองว่ะ
Shane Marsh why something here
ผมขึ้นสามพี่
ต้องรอมันล่า
Where are you
Shut the fuck up ยะ
Fucking Shane Marsh
ห้าห้า
Kill your friend
ห้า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 
please Shane Marsh kill your friend
อี เอห้า
แล้วจะเอาทำเหี้ยอะไร
อี เอ ห้านะเฮ้ยติ๊กติ๊กเลย
เอ้า
อี เอ ห้า อี เอ ห้า
ใช่เหรอ
เออ
มันขึ้นเหรอ
เต็มกราฟอะ
เป็นกราฟแม่มึงอะใช่เหรอ
ก็แถวนี้เขานอนกันหมดแล้วเหรอพี่ด่าจริง
เต็ม
ไอ้เหี้ยนี่โมปะเนี่ย
จริงๆมันขึ้นเต็มเต็มเลยนะเว้ย
จริงจริงแม่มึงอะกูเห็นเสียงมันดังแค่แบบ นิดนิดเดียวเอง เหี้ยนี่หลอกลวงไอ้สัส
เสียงเกมด้วยวะ
เฮ้ยเปียตายละอ้าวแล้วยาไปไหนหมดอะแดกหมดแล้วอ่ะ
เออ
แดกหมดแล้ว
ฮะมึงแดกสองอันเลยอะนะ
ใช่เหรอ
มันมีสามมันมีสามกระปุกนะเว้ย
กูกูกูแดกอันเดียวกูแดกอันเดียว
ก็เดี๋ยวไปสองแล้วพี่
ชิบหาย
อ้าว
เพราะมึงตายมึงดูสภาพกู
ไอ้เหี้ย
ไม่เป็นไรพี่เล่าแรก
ไปเฮียพีกูส่งไอ้เฮียพีไปไอ้สัตว์
เล่าแรกมิดหรอก พี่พี่พี่กลับบ้านก็ได้นะพี่กลับบ้านก็ทันนะพี่แล้วไม่เสียของ
เออตอบไหมตอบเลยดีกว่าปะ easy เกินว่ะ ไม่ใช่อะไรของไม่ครบ
จริงอีซี่จัดเลย
มาแล้วกูไป
เดาไหม
แล้วกูแล้วกูแล้วกูใจกูใจถึงพึ่ง
เดาไหม
พี่ไปกูไปด้วยพี่ไปกู
ได้น้อง
มามาไปด้วยมากลัว
ไปด้วย
มาสัตว์มาสัตว์
เกียร์ไม่ด้วยมาดิ เฮีย
Hey what's something here Shane Marsh Where are you
ระวังพี่ดิบอกผิดที่ระวังใกล้กว่านี้
แป๊บนึงแป๊บนึง
Keep at the side เฮ้ยเฮ้ยมาตอบใช่ปะ
ใช่เหรอจะเป็นตอบ
มันตอบเฮีย
เออใช่มีไม่เสียง
ตอบอ่ะ
เฮ้ยมันตอบเฮียสวย แล้วกูรู้แล้วกูเอ้ยเฮ้ยใครปิดประตูไอ้เหี้ยกูตกใจไอ้สัส
พี่พี่ใจเย็น
Spirit Box แล้วแล้วก็อะไรวะ
อ่ะแล้วกูจุดเทียนไง
เออจุดเทียนเวียนวนเรามาเต้นวงเราไปเดินเวียนเหี้ยอะไรวะ
จะเป็นหรือบล็อกเนาะ
เออ Spirit Box
อยู่หน้าพี่กา
เฮ้ยเสียงลม เสียงลมไอ้เหี้ยขนลุกเลยสัตว์
อยู่ในห้องครัว
เฮ้ย waiting here เฮ้ยเฮ้ย ล่า ใช่ไหม ใช่ไหม
ไม่ล่าไอ้เหี้ยไฟไม่ดับไอ้สัตว์ ก็เหี้ยละ
เอาไง
<laughs> ใช่ป่ะมันล่าปะ
ไม่รู้
เฮ้ยกล่องกูเข้าไม่ได้ใช่ปะ
แต่กูบล็อกประตูไว้ แต่กูว่ามันล่า
ไฟมันกระพริบปะล่ะไฟมันกระพริบปะ
ไม่นะ
ไม่ไม่
ไม่ก็ไม่ล่าหรอกไอ้เหี้ย
เอาไม่ไม่ไม่ล่า
ไม่ก็ไม่ล่าไม่ล่า
สัตว์
มันเริ่มล่าเพราะว่าค่า sanity มึงต่ำอ่ะเพื่อน
ใช่ พวกมึงแม่งเหี้ย
<laughs> กูไม่ได้แดกสองอันเหี้ยกูแดกอันเดียวไอ้
ไอ้เหี้ยไม้อ่ะ
ไม่รู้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 
สัส เฮ้ย why something here Shane mas
คันโดคัน โด
Keep it aside แล้วกูจะพูดทำไมวะกูรู้
คันโดคันโด
กูเห็นมันพูดอยู่แล้วนี่มั้ย
เป่าเทียนเป่าเทียน วันเกิดวันเกิด
วันเกิดฉันปีนี้ก็จะ
ไป อยากเล่นอะไรสนุกสนุกป่ะ
เออ
เออมันเออมันขึ้นห้าขีดจริงไงเฮีย
มึงหยิบหยิบกระจกขึ้นมา มึงหยิบกระจกขึ้นมาแล้วมึงใช้ใช้จนมันแตกอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อ้าว อ้าว
แม่มึง
เรียบร้อย ตู้เปิดไม่ได้
เออฆ่าให้เราพี่
อ้าวโชคดีโชคดีแล้วกัน
แม่มึงกูแอบแล้ว
ลาลาลาสิบสิบ ขึ้นสิบขึ้นสิบลาลา
ตูประตูใครแล้วใครใครเข้าประตูทันปะ
กลัวกลัวสัตว์ อุ้ยไอ้เหี้ยค่าสมองเหี้ยมาเหลือหนึ่งไอ้สัตว์อุ้ยยังยังล่าอยู่นะ
มีใครมีใครอยู่ข้างนอกข้างในกับผมเนี่ยพี่กล้าเหรอ
กูไม่ได้อยู่กูอยู่ในห้อง
พี่กล้าพี่ผมผมก็อยู่ข้างในกับพี่เลยพี่อยู่ข้างนอกแล้วอะ
ใช่เหรอ เหี้ยพี่แม่ง
เออกูรอดไง
พี่กล้าพี่กล้าอยู่แล้วกูพี่ขอร้องขอร้องไม่เอาไม่เอาไม่เอา
<laughs>
เอากูโดนเรากูโดนเรา
เฮ้ย เฮ้ยหยุดลานแล้วหยุดลานแล้ว
เออหยุดล่าละหยุดล่าละ
หยุดลานแล้ว หยุดลานแล้วออกออกออกเลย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 มันมันหาอะไรเพิ่มไม่ได้แล้วเว้ยเพราะว่าเรา
เหี้ย
เออเราเอาของมาน้อย
เราเอาของมาไม่ครบ
ไปออกออกไอ้
ใช่
ใจหายใจคว่ำ
เหี้ย ออกไอ้เหี้ย
ออกเถอะ
เป็นการล่าที่ผีที่ดุดันและดุเดือด มากเลยครับผม
ก็ตัดมี spirit box ก็ตัด freezing กับ ghost orb ไปที่เหลือก็
เอ่อ
เอ้ยถ้าตีกูเหลือหนึ่ง
สุ่มเลย
มีอะไรนะ
เอ้ย
บอก
แล้วตอบไงนะ
มี spirit box อย่างเดียวที่หาได้
ไม่ อี เอ็ม เอฟ ห้าไงตอบยัง
ใช่อ่ะชัวร์
หัว
ชัวร์เมื่อกี้นี้ขึ้นห้าไอ้เหี้ย
มันตอบมันกดตอบยังไงอ่ะ
ชัวร์จริงกด J กด
สปิริตปะ
J กด J แล้วก็กดมาที่
กด J
สปิริต
เอ่อ
กับวลา
evidence evidence หมวด evidence ไอ้ข้างบนอะ
โอเค อี เอ็ม ห้า Spirit Box
อี เอ็ม เอฟห้า
นี่เอฟห้า
Spirit Box
spirit box
เอ่อแล้วก็ต้องเดาแล้วแหละสามสามตัวเหี้ยนี้
ตัดตัดตัด freezing ออก
ตัด freezing เออตัดไป
ตัด freezing ออกตัดออก
ก็จะเป็น Spirit กับ Wraith นี่แหละเราก็ต้องเดาเฮ้ยหรือเราจะรอดู
เออ เอาอะไรอะเอาอะไร
Ghost Orb วะดูดู Ghost Orb ไหม
ไม่มีก็ตอบไม่มีดูแล้ว
อ๋อ อ๋อถ้า Ghost Orb มันไม่นี่นี่หว่ามันไม่เจอตัวเลย
เอาอะไรอะ เวทสปิริต
ถ้ามันเขียนก็สปิริต แต่มันเสือกไม่เขียน
ไม่เขียนเวท
เวทโอเค ตอบยัง
แป๊บนึงเพื่อน
ตอบละ
กลับเถอะไอ้เหี้ยมาจะตายห่าอยู่แล้ว
เออกู Wraith กูตอบ Wraith ด้วย
กูก็ตอบไปไอ้เหี้ยใครเข้า
ว่า ว่าใช่
ไม่เห็นไหนอยากแกเห็นหน้าก่อนอ่ะไม่เห็นหน้ามันเลยอะ
จะเห็นเลยเหี้ย
Welcome back
เอากูมาฆ่าไอ้เหี้ย
ใช่ป่ะ
เลดและเวท
เฮ้ยถูกถูก
เฮีย
บอกแล้วบอก
อ่ะถูกไงไอ้เหี้ยของ
เล่น
แล้วบอกเลย
จริง
โง่ๆกูยังได้เฉย
บอกเลยอู้เห็นไหม
เป็นของไอ้โคบเลยเหี้ย
เฮีย เฮ้ยตอบปะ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 
เอ้ยแต่กูว่าที่เราเอา ที่
ต่อยเหี้ยอะไร
ได้ตาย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 
ไม่เอาจะไปนอนแล้วพี่ตีสองแล้ว
อีตายตาย